ล่าสุดเลยวันนี้เรื่องของอาจารย์เชียงใช่ไหม
ค่ะ
ที่เรากำลังติดตามกันอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งในนั้นเราก็ยังรอคอยว่าเมื่อไหร่คุณเชียงเขาจะมีการอธิบายว่าทองคำเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเปิดบัญชีเดียว รับบริจาคทั่วสารทิศเลยเนี่ยนะฮะเงินในบัญชีมันเท่าไหร่
ค่ะ
ตรงตามวัตถุประสงค์ไหมเปิดภาพคุณเชียงขึ้นมาหน่อยทีมงาน ล่าสุดวันนี้แต่ละคนที่เกี่ยวข้องเพราะหลายคนนี่เงียบไปหลายวันเลยนะ
อืม ค่ะ
คือวันนี้เขาก็ถูกตั้งคำถาม เพราะนอกจากประเด็นดราม่าเรื่องพระอุเชนถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
ที่อาจารย์เชียงเองเนี่ยคือก็ให้ลูกศิษย์ออกมาอธิบายว่าเข้าใจว่ามุมหนึ่งเนี่ยคือก็อยากให้ลูกศิษย์ได้สักการะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จะอื้ออึงมาก ปรากฏว่าวันนี้มีภาพดีเจเชาเชาไม่เอ่ย ซึ่งของอาจารย์เชียงเนี่ยผมก็อยากให้อาจารย์เชียงออกมาอธิบายนะ แล้วก็ช่อง8พร้อมจะฟังอาจารย์เชียงเสมอ โดยเฉพาะเรื่องบัญชี เรื่องทอง เรื่องที่บิ๊กเกียนเขาเปิดขึ้นมา โอ้ยอีกหลายเรื่อง แล้วเรื่องที่ผมก็ยังไม่ได้เล่าด้วย แต่รู้แต่จะรออาจารย์เชียงอธิบายดีเจเชาเชามาแล้ววันนี้เมย์อธิบายหน่อยเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ดีเจเชาเชาก็มาพูดคุยกับน้องณัฐวุฒิปงลังกาของเรานะคะเพราะว่าถูกระบุว่าเป็นลูกศิษย์คนสนิทใกล้ชิดเพราะว่าทุกครั้งที่จะมีกิจกรรมจะเห็นดีเจเชาเชาเนี่ยอยู่ข้างกายของอาจารย์เชียงนะคะแล้วก็แม้แต่วันเกิดดีเจเชาเชาก็จะได้รับของในโอกาสสำคัญจากอาจารย์เชียงล่าสุดนี่ดีเจเชาเชาส่งคลิปให้ทีมข่าวช่อง8ด้วยนะคะยืนยันบอกว่าเป็นลูกศิษย์จริงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้อาจารย์ออกมาชี้แจงเองส่วนตัวที่รู้จักกับอาจารย์เชียงเป็นคนน่ารักและคอยสอน
มีภาพ ดีเจเชาเชาเข้าไปสัมผัสพระอุเชนได้ไหมมีด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะใช่ป่ะรู้สึกจะเคยมีใช่ไหมไปสักการะหรือไม่อย่างไร
นี่มีคลิป ค่ะ
แล้วมีคุณเก่ง
ทัชยะ
ทัชยะอันนั้นสัมผัสเลยมีภาพอ่ะดีเจเปิดคลิปดีเจเชาเชามาเลยสิครับทีมงานเอาคู่ขึ้นมาเลยเนี่ยฮะโดยดีเจเชาเชาเขาว่ายังไงบ้างครับเมย์
ก็บอกว่าจริงๆส่วนตัวอาจารย์เชียงเป็นคนน่ารักและคอยสอนชี้แนะในการดำเนินชีวิตอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นข่าวตอนนี้มันละเอียดอ่อนขอให้อาจารย์ออกมาชี้แจงเองแต่ว่าส่วนตัวในฐานะลูกศิษย์ก็ยังนับถือค่ะส่วนเรื่ององค์พระพิฆเนศที่อยู่ที่บ้านยอมรับว่าเป็นองค์ที่อาจารย์เชียงเป็นคนให้มาตั้งที่บ้านตัวเองก็นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วอันนี้หมายถึงพระพิฆเนศที่ตั้งที่บ้านดีเจเชาเชานะคะแล้วก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าทุกวันนี้ถึงแม้จะมีกระแสแต่ก็ยังเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เชียงและเคารพในตัวอาจารย์เชียงค่ะ
แล้วเรื่องเงินบริจาคยังไม่ได้ตอบเพราะไม่รู้เพราะ
ยังไม่ได้ตอบใช่ค่ะ
ดีเจเชาเชาแกก็อาจจะไม่รู้จริงๆเอาฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งฮะ
ว่าครับ
เขาถามว่าคุณเชาเชาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เชียงหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงคะตอนนี้
ก็เดี๋ยวให้รออาจารย์ออกมาพูดดีกว่า นะครับผมใช่ฮะในส่วนตัวพี่เชาก็รู้จักกับอาจารย์มาก็อาจารย์เป็นคนที่น่ารักแล้วก็คอยสอนนะครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ย เดินทางไปในทางที่ดีที่ควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะว่าพี่เชาก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อาจารย์เนี่ยออกมาตอบก่อนนะครับผม
แล้วก็เห็นมีองค์ท่านองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่ที่บ้านพี่เชานี่อาจารย์เป็นคน
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์เป็นคนนำมานะครับผมเป็นพระพิฆเนศมาตั้งที่บ้านพี่เชาเลยซึ่งอาจารย์เชียงก็เป็นคนทำพิธีด้วยครับผม
แล้วในส่วนตัวตอนนี้ก็ยังมีความเชื่อมั่นใน
ก็ยังเคารพรักศรัทธาอาจารย์เหมือนเดิมครับ
นี่ครับนี่คือดีเจเชาเชานะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นศิษย์อะเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็นับถือ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่จักกระบุ๋มนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> ดีเจเชาอย่าโกรธนะ
อ่า
เมย์บอกตอนแรกนึกว่าจักกระบุ๋มนึกว่าทีมงานเปิดภาพผิดไม่ใช่จักกระบุ๋มนะฮะดีเจเชาเชานะครับแล้วล่าสุดคุณเก่งทัชยะ
ไม่ใช่ไหม ค่ะ
โอ้โหคนนี้เนี่ยไปงานน่ะอาจารย์เชียงเนี่ยเยอะมากหรือไม่ล่าสุดวันนี้เราไปเจอคุณเก่งทัชยะแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
คือเขาก็เคารพจริงๆนี่ไงพระอุเชนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณเก่งเขาว่ายังไง
วันนี้น้องณัฐวุฒิมีโอกาสไปที่บ้านคุณเก่งเลยนะคะแล้วก็ไปเห็นกรอบรูปใช่กับอาจารย์เชียงค่ะซึ่งเป็นรูปอาจารย์เชียงอุ้มพระพิฆเนศหรือพระอุเชนอยู่ในมือนะคะแล้วก็เซ็นชื่อไว้ให้เป็นกรอบที่ติดอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็คุณเก่งบอกว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องกระแสสังคมให้ความสนใจแหละแต่ตัวเองเนี่ยติดต่ออาจารย์
ลองดูในบ้านสักนิดนึงนะฮะ รูปภาพ โอ้โหนี่ไง
นี่
เขาศรัทธาจริง
ใช่ค่ะ
แม่ ผมนี่อยากให้ฟังอะไรบางอย่างจังเลยสำหรับคนที่นับถือโอ้ยเกือบลืมเนี่ยเล่าเวลาหมดแล้วก็นึกขึ้นได้
อืม
ขอนิดนึงก่อนจะฟังคุณเก่งเขาเนี่ยนะแค่ฝากบอกอาจารย์ชี้แจงหน่อยเถอะอยากให้อาจารย์ชี้แจงจริงคือมันจะได้แบบเคลียร์ถูกป่ะเพราะมีคนเข้าไปแจ้งความแล้วล่าสุดเนี่ยนะผมฝากบอกลูกศิษย์อาจารย์เชียงหรือเปล่าไม่ต้องรีบลบภาพนะไม่ต้องรีบลบกลุ่มนะไม่ต้องรีบบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยช่วยไปพูดเรื่องความดีอาจารย์หน่อยดีคือดีไม่ต้องประโคมข่าวกลับไปที่เก่งก่อนเวลาหมดแล้วคุณเก่งเขาว่ายังไงเมย์เอาภาพป้ายเขาหน่อย
อ่ะ คุณเก่งบอกว่า ก็คือเรื่องของการบริจาคเงินบัญชีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แกไม่รู้จริงๆแล้วก็ติดต่ออาจารย์เชียงไม่ได้ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อ26 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เฮ้ยแต่แปลกนะเมื่อกี้รู้สึกว่าดีเจเชาเชาอ่ะแกน่าจะโทรไปให้กำลังใจอาจารย์เชียง
อืม
รู้สึกตามข้อมูลนะแต่ว่าคุณเก่งแกติดต่อไม่ได้
ค่ะ ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ 26 พอมีเรื่องปั๊บก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็เจอครั้งสุดท้าย 26 สิงหาคมค่ะมีประเด็นที่คุณเก่งอยากจะเคลียร์นิดนึงก็คือเรื่องของการเอาศีรษะไปสัมผัสกับพระอุเชนเมื่อสักครู่นี้จากวัดสวนขันเนี่ยนะคะคุณเก่งบอกว่าคือตอนนั้นไปทำพิธีแล้วก็มีการใช้หน้าผากไปสัมผัสเรื่องนี้น้อมรับคำติติงเพราะว่าสัมผัสไปแล้วแล้วตัวเองเนี่ยที่ทำไปเพราะไม่รู้ว่าเป็นพระเก่าโบราณแล้วห้ามไม่ให้มีการสัมผัสถ้ารู้คงไม่ทำแบบนั้นนะคะแล้วกิจกรรมของอาจารย์เชียงในแต่ละครั้งเนี่ยก็ไปเกือบทุกครั้งจริงๆเพราะนับถือกันมาตลอด 6-7 ปีตั้งแต่รู้จักกันร่วมบุญร่วมงานบริจาคเขียนแผ่นทองนะคะก็ไม่เคยมีการถวายเป็นทองก้อนหรือแท่งอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะให้อาจารย์เชียงออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
ถ้าเกิดใครได้ติดตามในตามโซเชียลของเก่งเนาะผมเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว แล้วก็คราวนี้กับอาจารย์เชียงเนี่ยเรารู้จักมาสักพักแล้วประมาณ 6-7 ปีครับ แล้วเราก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์ร่วม ไปในทริปบุญต่างๆ อาจารย์เวลาที่มีงานบุญต่างๆครับก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของอาจารย์เชียงครับผมค่อนข้างจะไปถี่อยู่ครับ ใช้คำว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ ถ้าคะแนนจิตพิสัยค่อนข้างจะมีคะแนนจิตพิสัยที่สูง แล้วก็มีทั้งแบบที่อาจารย์จัดเองใช่ไหม หรือบางทีที่แบบอาจารย์แนะนำแล้วก็มีไปตามคำแนะนำของอาจารย์บ้างครับ ก็มีคละเคล้ากันไป แต่ตลอดระยะเวลาที่ 6-7 ปีเนี่ย เวลาเราพูดถึงเรื่องความเชื่อจะอยู่กับอาจารย์ซะส่วนใหญ่ของผมนะ ส่วนใหญ่เราจะไปอาจารย์จะให้ไปสวดมนต์ส่วนใหญ่อาจารย์จะสตาร์ทจากการสวดมนต์ให้เราไปสวดมนต์แล้วก็สมมุติอย่างเช่น อาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีหล่อพระที่นี่ หรือว่าจะมี ไป สร้างไปอะไรที่นี่อาจารย์ก็จะบอกไปใช่ก็จะบอกบุญไปก็จะเป็น feeling ประมาณนั้น ผมไปทำบุญ ผมก็จะโพสต์ทำบุญ แล้วผมก็อยู่กับอาจารย์ถ้าส่วนใหญ่เวลาที่เราไปทำบุญใช่ไหมมันก็มีรูปเกี่ยวกับอาจารย์ก็ไม่แปลกนะสำหรับเก่ง แล้วผมก็ไม่ค่อยแบบว่า ไปกับอาจารย์แล้วไม่ลงรูปไม่มีนะฮะแล้วเหมือนผมไปร้องเพลงพี่จะรู้ว่าปกติโดยธรรมชาติคนจะห่วงแบบว่าการลงรูปจะลงน้อยๆใช่ไหมแต่ปัจจุบันพี่จะไปดูโซเชียลของเก่งเก่งเป็นคนที่ลงทุกอย่างถี่มาก โทรไปถามแล้วก็คุยกับ ในแง่ความห่วงใยฮะในแง่ความห่วงใยส่วน ในแง่กำลังใจ แต่ส่วน detail ที่ลงลึก เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะ ไม่ได้ไปแตะตรงนั้น เพราะผมรู้สึกว่าเราให้เกียรติอาจารย์แล้วรู้สึกว่าถ้าอาจารย์พร้อมเนี่ยอาจารย์จะออกมาเคลียร์เองไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นเราก็ค่อนข้างจะเกรงใจอาจารย์ด้วย
นี่เอาจริงคุณเก่งทัชยะใช่ไหม
อืม ค่ะ
คือผมเนี่ยชื่นชมเขาอย่างหนึ่งคุณผู้ชมรู้ป่าวว่าก่อนที่เขาจะมาประกวดแล้วเขาเป็นแชมป์อะไรเนี่ยนะเขาเคยถูกพระชื่อดังคนหนึ่งถ้าผมเดานะเนี่ยเปิดภาพเก่งเขาขึ้นมาหน่อยเก่งเนี่ยเป็นคนที่ผมชื่นชมอย่างหนึ่งคือความพยายามเขาสุดยอดเลยคุณผู้ชมรู้ป่ะผมเคยนั่งฟังประวัติเขานะเขาเนี่ยเคยโดนพระรูปหนึ่งซึ่งดาราก็ขึ้นเยอะแล้วไปทักว่าเก่งจะไม่ได้แชมป์
อืม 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 อืม
แล้วเหมือนเก่งเขาก็น้อยใจเหมือนเขาไม่มีสตังค์ตอนนั้นแล้วเขาไม่เชื่อคำทำนายไอ้พระคนเนี้ย
อืม ค่ะ
เขาสู้ต่อ จนเขาได้เป็นแชมป์
อืม
ถึงได้บอกว่าคำทำนายไม่มีผลนะฮะเก่งเนี่ยเคยฝ่ามาแล้วแต่ตอนนี้เก่ง ศรัทธาเชียง
อืม
เก่งเคยฝ่ามาแล้วเก่งเชื่อพี่เก่งเคยฝ่ามาแล้วชื่นชมเก่งมากคำทำนายไม่มีผลเก่งเก่งด้วยตนเองจริงๆแต่ไม่ได้ว่ากันนะเก่งนับถือเชียงก็เป็นสิทธิ์เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลกับเขาแต่ไอ้พระคนนั้นน่ะเก่งเคยเล่าแต่ผมเดาผมพอจะรู้ว่าไอ้นั่นคือใครแล้วผมก็ไม่ได้เชื่อไอ้นั่นด้วยไอ้ที่เป็นพระเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ประมาณนี้กลับมาตรงนี้เฮ้ยกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้เดี๋ยวเวลาหมดแล้วเกินแล้ว ทีมงานกลับมานี่หน่อยทีมงานกล้องส่องหน่อยดิ ทีมงานกล้องส่องหน่อย อ่ะกล้องส่องกล้องส่องเห็นไหม กล้องส่องอันนี้ลบเองลบด้วยมือนี่ฮะอ่ะกลับมาแค่นี้ มีคนส่งมาให้ดูว่ากลุ่มใครก็ไม่รู้เป็นกลุ่มไลน์แล้วฝากบอกประชาสัมพันธ์ไปได้ไหมบรรดาลูกศิษย์ช่วยพูดความดีของอาจารย์หน่อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกศิษย์ก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้ FC ทราบแล้วเปลี่ยน กล้องจับสิ กล้องจับนี่ เน่ใครเนาะใครเนาะใครเนาะกลุ่มไลน์ใครเนาะกลุ่มไลน์ใครเนาะ ต้องประชาสัมพันธ์ความดีอาจารย์หน่อยตอนนี้อาจารย์โดนหนักมากไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่เห็นไลน์ในกลุ่มหมดแล้วนะ มีมากกว่านี้อีกนะ